ค่ะพี่น้องวันนี้มีหน่อยสิเฮ็ดเส้นหมี่ต้มยำลูกชิ้นเนาะค่ะแบบบ่งอน้ำซุปเนาะค่ะปรุงเข้าไปเลยค่ะเอาน้ำมันใส่เอาบักพริกผงใส่เลยค่ะ หัวบักพริกผงให้ได้สะก่อนนะคะ แม่น้อยก็จะเปิดน้ำ เฮ็ดแบบ บ่งอบ่งอน้ำมันร้อนเกินไปยกหม้อขึ้นก่อนเนาะค่ะ เฮ็ดแบบบ่งอน้ำซุปนะคะแบบเร่งด่วนบ่แม่นหยังดอกค่ะหิวข้าวหลายพี่น้อง ใส่น้ำมันลงไปใส่พริกป่นลงไป ใส่รสดีลงไปเลยนะคะ เอาบ่มีน้ำซุปเนาะใส่รสดีเข้าไปเลยค่ะ ผัด ให้มันหอมนะคะ นี่หน่อยก็สิใส่ กระเทียมเจียวนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ สูตรเร่งด่วนสูตรบ่งอ บ่งอน้ำซุปนะคะ เบิ่งว่าแม่ใหญ่น้อยสิเฮ็ดจั่งใดแม่ใหญ่น้อยก็สิผัดพริก กับกระเทียมให้มันหอมซะก่อนเนาะค่ะ สูตรต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำลูกชิ้นเส้นเล็กอ้อก๋วยเตี๋ยวต้มยำลูกชิ้นเส้นหมี่เนาะค่ะ ผัดพริกได้ที่แล้วแม่ใหญ่น้อยก็เทน้ำลงไปเลยค่ะ ถามว่าน้ำอันใดคะน้ำเปล่าๆเนี่ย น้ำเปล่าๆน้ำเฮากินนี่แหละค่ะพี่น้อง ตามด้วยลูกชิ้นลูกชิ้นก็เพิ่งเอาออกจากช่องฟิตนะคะ ใส่ลงไปเลย ฉบับเร่งด่วนเพราะความหิวเนาะค่ะ ตื่นมาแล้ว แฟนพาไป เบิ่งหม่องปลูกผักไป รับลมแน่ว่าสั่นอยู่แต่บ้านหลาย แม่ใหญ่น้อยตื่นแล้วก็หิวหลายติล่ะบ่ทันได้กินข้าวอาบน้ำได้ก็ไปเลยเนาะลบมาก็หิว จากนั้นแม่ใหญ่น้อยก็ใส่ผงชูรส น้ำตาลนะคะ แม่ใหญ่น้อยจะปรุงลงประมาณว่ารสชาติเข้มข้นเลยเทใส่เส้นกินได้เลยเนาะค่ะเพราะว่าสูตรเร่งด่วนนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ก็จะต้มให้ลูกชิ้น ละลายก่อนนะคะเพราะว่าอยู่ใน ลูกชิ้นนี่มันในในในนั้นไม่หน่อยเอา ออกมาก็คือออกมาจากช่องฟิตเนาะค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ ซอสหอยค่ะ เรียบร้อยค่ะบาดนี้ เอาก็จะล่ออย่างเดียวคือล่อน้ำซุปเดือด ลูกชิ้น ลูกชิ้นซุปก็เป็นไส้ใดเนาะค่ะสูตรนี้แบบบ่งอ บ่งอน้ำซุปด้วยล่ะค่ะเพราะว่าหิวหลายนะคะ เส้นไม่น้อยก็ลวกไปแล้วเนาะค่ะไม่น้อยก็ จะจัดการไปรอเลยค่ะก็สิมี ถั่วงอก ถั่วงอกบ่มีมื้อนี้ก็สิเป็นบักถั่วฟักยาวนะคะโทษที่เว้าผิดค่ะบ่มีถั่วงอกก็สิเป็นถั่วฟักยาว ร้อนเกินไปก็จะรีไฟลงก่อนค่ะ นี่หน่อยก็จะใส่ ตั้งฉ่ายนะคะที่กินกับก๋วยเตี๋ยวนะคะใส่ลงไปเลยค่ะให้ได้รสชาติความเค็มจากตั้งฉ่ายมันจะได้นัวเนาะค่ะเพราะเราบ่ได้เฮ็ดน้ำซุปไว้นะคะ เมนูนี้ด่วนสำหรับผู้ที่ กินง่ายๆสไตล์บ้านๆคือแม่น้อยเนาะค่ะแม่น้อยก็สิใส่บักถั่วดิน ลงในก๋วยเตี๋ยวรอเลยค่ะ ก็จะต้มไปจนน้ำซุปเฮานี่ รสชาตินี่แม่น้อยถือว่าเป๊ะแล้วนะคะ เพราะว่า น้ำบักนาวแม่น้อยสิเติมที่หลัง บ่เติมเข้าไปในหั่นเนาะค่ะ สำหรับน้ำบักนาวแม่น้อยก็จะ บีบใส่ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวไว้ทานะคะ เพราะว่าแม่น้อยจะบ่ใส่น้ำบักนาวลงไปในน้ำซุปเพราะว่าจะเฮ็ดให้น้ำซุปขม บ่น่ากินเนาะค่ะน้ำบักนาวต้องบีบใส่ที่หลัง แม่น้อยก็ได้ใส่ในเส้นก๋วยเตี๋ยวไว้เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ขณะที่เบ้านี่ก็บีบน้ำบักนาวใส่ถ้วยก๋วยเตี๋ยวไว้เลยเนาะค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานี่คือการหิว เป็นความหิวอย่างมากมายมหาศาลล่ะพี่น้องว่ายังไงคะ นี่แหละเฮ็ดมันจังแซ่บเฮ็ดใหม่ๆกินใหม่ๆเนาะค่ะ เราก็จะเช็คเบิ่งว่า น้ำก๋วยเตี๋ยวเฮาแบบได้ที่ยัง ได้ที่บ่ได้ที่มันขึ้นอยู่น้ำ ขึ้นน้ำลูกชิ้นเฮาน่ะพี่น้องลูกชิ้นเฮาสุกก็ถือว่าใส่ได้เนาะค่ะ นี่หน่อยก็ได้บีบน้ำบักนาวไว้แล้วเรียบร้อยใส่เส้นไว้แล้วเรียบร้อย มีหน่อยจะใส่กากหมูน้ำนะคะงานนี้ ใส่อันแคบหมูนะคะบ่แม่นกากหมูติดนิสัยเคยบอกว่ากากหมูเนาะ ตอนนี้ลูกชิ้นเฮากันน่าจะได้แล้วค่ะนี่เราก็จะติดปิดไฟเลยนะคะ เทใส่ถ้วยเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ นี่หน่อยจะขออนุญาต เคลียร์ขึ้นมาพี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะ มาเฮามาเบิ่งบัดนี้ นี่คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเส้นหมี่ ฉบับเร่งด่วนลูกชิ้นนะคะ ด้วยรักจากใจจ้าน่ากินบ่คะพี่น้องเห็นบ่คะด้วยรักจากใจจ้าเดี๋ยวสิมากินให้เบิ่งนะคะ